สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่กด subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง วันนี้จะมาไขข้อข้องใจกันนะคะว่าที่คุณแม่มีอาการเจ็บตรงบริเวณอวัยวะเพศ สาเหตุเกิดมาจากอะไรค่ะ ในช่วงที่อายุครรภ์ยังน้อยอยู่นะคะ บางท่านอายุครรภ์ประมาณ สิบสอง สัปดาห์ หรือบางท่านนะคะ อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ ก็จะเริ่มมีอาการเจ็บหรือบวมตรงบริเวณอวัยวะเพศเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะมาจากการที่เชิงกรานขยายตัวนะคะ เพื่อรองรับน้ำหนักของทารก น้ำคร่ำที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ แล้วคุณแม่จะมีวิธีบรรเทาอาการอย่างไรนะคะ นั่นก็คือต้องหลีกเลี่ยงการยืน เดินหรือว่านั่งเป็นเวลานานๆค่ะ ในช่วงอายุครรภ์นะคะ ประมาณ สามสิบ สัปดาห์ขึ้นไป หรือในช่วงใกล้คลอด คุณแม่บางท่านนะคะ ก็จะมีอาการเจ็บหรือบวมตรงบริเวณอวัยวะเพศได้นะคะ บางท่านก็คิดว่าอาการดังกล่าวนะคะ เป็นอาการที่ใกล้จะคลอดแล้วนะคะ จริงๆแล้วอาการดังกล่าวเกิดมาจากว่าสาเหตุแรกนะคะ ก็คือในกรณีที่ทารกกลับหัวแล้วนะคะ เมื่อทารกมีการกลับหัวแล้ว แล้วน้องดิ้นแรงนะคะ คุณแม่ก็อาจจะเจ็บหรือหน่วงลงไปด้านล่างได้นะคะ หรือถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนยืนเดินหรือว่านั่งทำงานเป็นเวลานานๆ ก็จะยิ่งทำให้อวัยวะเพศบวมได้ค่ะ แต่ถามว่าเป็นสัญญาณใกล้คลอดหรือไม่นะคะ ยังไม่ใช่สัญญาณใกล้คลอดนะคะ เป็นแค่การบ่งบอกว่าทารกอาจจะกลับหัวแล้ว หรือเชิงกรานของคุณแม่มีการขยายตัว เพราะในช่วงอายุครรภ์ สามสิบ สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ น้ำหนักของทารกจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เชิงกรานของคุณแม่ต้องขยายตัวมากขึ้นนะคะ คุณแม่จึงมีอาการเจ็บบริเวณอวัยวะเพศได้นะคะ สำหรับอาการใกล้คลอด นอกจากจะมีการที่ทารกกลับหัวแล้วนะคะ มีอาการเจ็บหรือบวมตรงบริเวณอวัยวะเพศ คุณแม่จะต้องมีอาการที่สาม คือเรื่องของอาการท้องปั้นแข็งทั่วทั้งท้องที่สม่ำเสมอทุก ห้าถึงสิบ นาทีใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โดยที่ระดับความปวดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณแม่จะมีวิธีบรรเทาอาการอย่างไรนะคะ ต้องดูกิจวัตรประจำวันของคุณแม่ค่ะ อย่างเช่นคุณแม่ท่านไหนที่ต้องนั่งทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ต้องปรับวิธีการใหม่ค่ะ ต้องเปลี่ยนไปลุกเดินบ้างนะคะ หรือว่ายืดเส้นยืดสายเป็นระยะๆนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายมีการผ่อนคลาย แต่ถ้าคุณแม่ท่านไหนต้องยืนต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆ ก็ต้องปรับมาเป็นนั่งบ้างหรือเดิน เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อคลายตัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะลดภาวะดังกล่าวได้นะคะ บรรเทาอาการดังกล่าวได้ นั่นคือการปรับรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันของคุณแม่ อย่าอยู่ในอิริยาบถเดิมนานๆนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้นั่นเองค่ะ ยังไงฝากคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ